สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็นนะคะ วันจันทร์มาต่อกันอีกคลิปนะคะ กับนี่เลยวันนี้ปรับราคาให้พิเศษค่ะ กับตัว Mitsubishi Triton ค่ะ เป็น 4 ประตูเกียร์ออโต้ตัว GT เครื่องยนต์ 2.4 รถยนต์ปี 2021 ค่ะ ก่อนหน้านี้ที่ Sale เอ็มไลท์นะคะ จะมีที่เป็นสติกเกอร์ติดรอบคัน รถยนต์ตัวเขาเป็นสีขาวค่ะ ลอกสติกเกอร์ออกแล้วเรียบร้อยนะคะ และทุกคันก็จะติดตัวหลังคาแคลิบอยและ rack ด้านบน สามารถวางพวกกระเป๋าเดินทางสัมภาระด้านบนแล้วเอา ตัวผ้าใบหรือว่าตะข่ายคลุมได้เลยนะคะ รถจดลงเล่มแล้วเรียบร้อยทุกคันลูกค้าไม่ต้องกังวลว่าไม่ตรงตามเล่มค่ะ รถยนต์ปี 2021 เลขไมล์น้อยๆนะคะ อย่างคันนี้อยู่ที่ 40,000 ค่ะ แล้วก็อยู่กับคันนี้อยู่ที่4 7ขออภัยค่ะ 70,000 นะคะ รุ่นเดียวกันแบบเดียวกันเลยค่ะ เป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด ตัวขับ 2 นะคะ เรียนเชิญลูกค้านะคะ อย่าง 2 คันนี้จะจอดอยู่ที่รถดีเด็ดออโต้สาขาโกดังเทพารักษ์ แล้วก็มีอีก หลายคันเลยจอดอยู่ที่ โกดัง รถดีเด็ดออโต้สาขาไบเทคบางนา ติดกับไบเทคบางนาเลยค่ะ ภายในเป็นแบบเดียวกันเลยนะคะ จะเป็นเบาะหนัง เลขไมล์น้อยๆค่ะ มีตั้งแต่ 4-5 หมื่นนะคะ ไม่ข้ามแสนค่ะ 6-7 หมื่นมีนะคะ สวยๆเดิมๆค่ะ รถยนต์ไม่เปลี่ยนแปลงโครงสร้างไม่น้ำท่วมไม่จมน้ำไม่ไฟไหม้ค่ะ ตัวไมเวกดีเซล เกียร์ออโต้ทุกคันนะคะ เลขไมล์น้อยๆเลยค่ะ เลขไมล์แท้ทุกคันไม่มีกรอไมล์นะคะ เรียนเชิญลูกค้าค่ะ มาชมรถของจริงได้อย่าง2คันนี้จอดอยู่ที่โกดัง เทพารักษ์นะคะ รถดีเด็ดออโต้สาขาเทพารักษ์จังหวัดสมุทรปราการ วันนี้เซลเอ็มให้ราคาพิเศษตอนรับโปรเดือนนี้กุมภาพันธ์ราคา 494,000 บาท 494,000 บาท รีบมาก่อนเป็นเจ้าของก่อนนะคะ เรียนเชิญลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ ไม่ซื้อไม่ว่ามาชมรถกันก่อนได้นะคะ ถูกใจคันไหนชอบเลขไมล์เท่าไรมาได้เลยค่ะ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะคะ ทุกคันจัดไฟแนนซ์ได้ เรามีไฟแนนซ์ชั้นนำรองรับนะคะ ตอนนี้ดอกเบี้ยของลูกค้าเครดิตดีอยู่ที่ 2.79% ค่ะ ลูกค้ามีประวัติได้เลยนะคะ 2.79% มีเลือกผ่อนตั้งแต่ 4 ปีถึง 7 ปีกันไปเลย ซื้อสดไม่มีบวกแวตแล้วราคาใบเสร็จออกตามนี้เลยนะคะ 494,000 บาท มาก่อนเป็นเจ้าของก่อนนะคะ ลูกค้าดูรถไม่เป็นพาช่างพาเพื่อนพาน้องมาดูได้นะคะ แต่รถทุกคันของเราเป็นรถหมดสัญญาเช่าบริษัทอาคเนย์แคปิตอลของเราเองค่ะ อย่างคันนี้รถยนต์ปี 2021 ปีนี้ 2025 รถยนต์หมดสัญญา 4 ปี เลขไมล์เท่าไหร่ไม่สน ขอแค่รถครบสัญญาอย่างรุ่นนี้ทำสัญญากัน14 ปีนะคะ ครบสัญญาก็จะเข้าที่โกดังของเราค่ะ ทุกคันเป็นรถยนต์มือเดียวไม่มีกอไมล์ด้วยนะคะ ไม่มีเล่มสูญหายไม่มีค่ะ รถยนต์ก็เป็นรถมือเดียวด้วยค่ะ เรียนเชิญลูกค้านะคะ รถจอดอยู่ที่โกดังรถดีเด็ดออโต้สะดวกที่ไหนสามารถนัดหมายกันได้เลย รบกวนลูกค้านัดหมายกันล่วงหน้าสัก 1-2 ชั่วโมงค่ะเซลเอ็มวิ่งมาแป๊บเดียวนะคะ อยากให้เข้ามาดูกันก่อนค่ะ ได้ทำความรู้จักกันได้นะคะ เซลเอ็มใจดีค่ะ ยินดีบริการทุกท่านนะคะ แนะนำติชมกันได้ค่ะ อยากเพิ่มตรงไหนปรับลดตรงไหนได้เลยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้นะคะ โปรพิเศษแบบนี้เดือนกุมภาพันธ์มาก่อนเป็นเจ้าของก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ